เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องเก้าอี้ แล้วก็โต๊ะทำงานของผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย แล้วก็ลูกค้าของผมเนี่ยเข้ามาติดต่อเข้ามาสอบถามเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย สินแสบางท่าน หรือ ผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมฮะก็คืออยากจะจัดด้วยตัวเองที่บ้านหรือสำนักงานนะครับ ลักษณะของเก้าอี้ของผู้ประกอบการนะครับ ผมแนะนำนะครับก็คือ สูงพนักเก้าอี้เนี่ยสูงขึ้นมาเลยหัวเล็กน้อย เลยหัวเล็กน้อยนะครับนะเล็กน้อยนะ ถ้าลงมาตรงนี้จริงๆก็โอเคครับ ก็จะเหมือนกับผู้บริหาร แต่ว่าเพื่อความมั่นคงของหน้าที่การงานนะฮะแล้วก็ธุรกิจที่ไปได้ราบรื่นนะครับ ก็ให้ขึ้นมาอยู่ บริเวณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับ เป็น ภาพเก้าอี้พร้อมที่นั่งทำงานนะครับ แล้วก็มีอาจจะมี top view เสริมเล็กน้อยนะครับ ขอบอกก่อนว่าในภาพนี้นะฮะ top view อาจจะไม่เป๊ะนะขึ้นอยู่กับชัยภูมินะ ในในการที่จะวางตำแหน่งด้วยนะครับ ซึ่งมันมีรายละเอียดลงลึกนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องเชิญซินแส เชิญผู้เชี่ยวชาญเขาไปดูเขาไปตรวจดูอีกทีนึงอาจจะเห็นว่าเก้าอี้ที่อยู่ในภาพนี้นะครับ เขาจะค่อนข้างจะสูงและขึ้นเลยมาตรงหัวใช่ไหมฮะงั้นก็แสดงว่าเวลานั่งเนี่ยหรือเวลาเอนตัวลงไปเนี่ยนะ ก็จะรู้สึกสบายนะครับ แล้วก็เวลานั่งก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่หงายมันไม่หงายโครงลงไป อันนี้คือลักษณะเก้าอี้ที่ดีนะครับ แล้วก็รวมถึงลักษณะของความสูงตำแหน่งระดับที่นั่งแล้วมันสมดุลกับโต๊ะทำงาน แล้วก็พอดีกับโต๊ะนะครับเหมือนผู้บริหารนะครับอ่าข้อสองนะครับ เดี๋ยวว่าด้วยเรื่องเทคนิคของโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะทำงานจริงๆแล้วเนี่ยของผู้ประกอบการเนี่ยหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับ ผมแนะนำนะให้เป็นรูปโต๊ะเนี่ยเป็นรูปของโอบ โอบหมายความว่าโอบเนี่ย รูปจะหาดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีนะครับ ผมอธิบายเป็นเป็นลักษณะท่าทางเนาะก็คือโค้งเนี่ย อันนี้คือหน้าโต๊ะทำงานนะครับ แล้วลักษณะโต๊ะจะต้องโค้งโอบมาโอบตัวเรานะครับ หมายถึงว่ากักเก็บลมที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเก็บลมอยู่ นะครับ ถ้าเกิดเปิดไปเลยเนี่ย ลมก็กระจายออกหมดหมายความว่าโชคลาภก็จะกระจายออกนะครับไขว่คว้าโชคลาภได้ยากนะครับโต๊ะจะต้องโค้งโอบอย่างนี้นะครับ แล้วโต๊ะเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เป็นโต๊ะทึบทีเดียวนะ จะต้องมีความโปร่งด้วยนะครับ โปร่งไปเลยยิ่งดีนะครับ เพื่อที่ว่าอากาศข้างนอกเนี่ยเวลาผ่านมาก็จะได้เข้ามาตีได้ นะครับ ให้โปร่งให้โล่งนะแล้วเวลาจัดโต๊ะทำงานเนี่ยวางของให้เป็นระเบียบ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เป็นเป็นระเบียบเป็นประจำนะฮะก็จะดีครับนะตรงกับหลักฮวงจุ้ยชัยภูมินะครับ ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้วครับ มาถึงข้อที่สามนะครับ เรื่องของแสงไฟ แสงไฟซึ่ง ตรงกับหัวนะครับนะโดยปกติแล้ว คนมักจะพลาดนะครับ คือติด ไฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟดาวไลท์หรือเป็นไฟ สีขาวเป็น white warm white นะครับ ตรงอยู่กับหัวเล็งลงมานี่คือไม่ดีนะครับทำให้ คนที่นั่งเนี่ยสูญเสียสมดุลของสุขภาพนะครับ จริงๆอ่ะแนะนำให้ อาจจะเลยไปข้างหลังเล็กน้อย เหมือนของผมเนี่ยมีไฟเลยขึ้นมาหลังข้างหลังเล็กน้อยนะครับ อันนี้ถือว่าดี แต่ถ้าเกิดตรงชี้มาเล็งมาตรงหัวนี่ไม่ดีนะครับ รวมถึงคานนะครับนะซึ่ง เอามาประยุกต์ใช้กับโต๊ะทำงานได้นะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนจะโต๊ะทานข้าวหรือจะนั่งดูหนังจะทำกิจกรรมเนี่ยเราไม่ควรที่จะนั่งอยู่ตรงคานบ้านพอดีอ่าผมหมายถึงว่าคานบ้าน ตัวใหญ่ซึ่งเป็นคานเสาหลักของบ้านนะครับ บางทีเนี่ยบ้านบางหลังนี่มีมีคานเนี่ยหลายตำแหน่งนะครับ บางทีเนี่ยเราไปนั่งเราเลือกไม่ได้ไงคือคือเป็นเป็นคานถี่มากอันนี้ก็คือว่าอนุโลมให้ใช้อนุโลมให้นั่งได้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องห้ามต้องห้ามจริงๆเนี่ยนั่งไม่ได้จริงๆก็คือว่า คานที่เป็นคานเสาหลักของบ้านคือเป็นคานใหญ่ อันนี้คือคานเขารับน้ำหนัก นะมากที่สุดแล้วแล้วคานตัวนี้จะไปกดทับศีรษะเราทำให้เราป่วยง่ายครับ มาถึงเรื่องของ top view top view เนี่ย จะลองสังเกตนะตั้งแต่ซีรีส์ของผู้บริหารเนี่ยนะครับผมก็พูดถึงถึง top view แต่ top view ของเจ้าของเนี่ยเป็น top view ที่ ต่างขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับคือเป็น top view มันมีหลายลักษณะนะครับ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็น top view เวลาแสงตกกระทบลงมาเนี่ย มันจะไม่โดนตัวคนที่นั่งเต็มๆอาจจะลอดเข้ามาฝั่งฝั่งเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดโดนเต็มๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมีความเครียดหรือเขาเรียกว่ามีความหยางเกินไปนะครับทั้งนั่งทำงานอาจจะมีความ มีความเครียดนะมีความกดดันนะครับ แทนที่มันจะดีนะครับ ทีนี้แสงที่ลอดผ่านเนี่ยจะผ่านมาข้างเดียวก็คือเป็น top view นะครับแล้วก็มองไปเนี่ย เห็นวิว นะเห็นวิวชัดเจน มีตึกชัดเจน top view ที่ใกล้ๆแม่น้ำนะครับ แนะนำให้เป็นจุดที่แม่น้ำเนี่ยโอบเข้ามาโอบเข้าหาตึกของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลงรายละเอียดนะครับสำหรับคนที่อยากจะเชิญหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะมีรายละเอียดลงลึกอันนี้ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสำคัญอันนี้คือสำคัญ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโต๊ะผู้บริหารจริงๆอ่ะแม้แต่โต๊ะพนักงานเนี่ยก็ควรที่จะดูทิศในการนั่งด้วย แต่ว่า พนักงานบางคนเนี่ยบางท่านก็เลือกไม่ได้นะครับ แต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถเลือกทิศนะที่จะนั่งนะทำให้พลังดีเนี่ยส่งเสริมท่านตลอดทั้งปีได้ โดยนะครับใช้หลักการเดียวกับผู้บริหารเลยนะครับ ก็คือนั่งพิงทิศดีประจำปีนั้นนะครับ พิงทิศดีประจำปีนั้นนะครับ ไม่ใช่หันหน้าเข้าทิศดีนะครับ พิงทิศดีก็คือสมมติปีนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือทิศใต้เป็นทิศดีนะก็ควรที่จะ นั่งพิงทิศใต้ก็คือเอาตัวเราอะหันหลังเข้าทิศใต้คือนั่งพิงทิศใต้นะก็จะส่งเสริมทำให้การตัดสินใจผิดพลาดน้อยอ่าส่งเสริมเรื่อง ความคิดสร้างสรรค์ส่งเสริมเรื่องพัฒนาการ วิสัยทัศน์ ความคิดกว้างไกลการมองการไกลไปข้างหน้านะครับนะในเรื่องของผลกำไรการตัดสินใจที่ถูกต้องสม่ำเสมอนะครับแล้วก็รวมถึง การตัดสินใจที่จะคัดคนเข้ามาช่วยกิจการนะครับแล้วก็บริหารดูแลลูกน้องครับ นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับซีรีส์การจัดโต๊ะทำงานในระบบออฟฟิศนะครับซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่แล้วก็ท่านสามารถที่จะเลือกฟังก์ชันในการนั่งทำงานได้นะครับนะขอให้ใช้สี่ข้อ สี่ถึงห้า ข้อที่ผมพูดไปเนี่ยให้เต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็สามารถ inbox หาผมนะ คุณสามารถที่จะ inbox ไลน์ Official นะครับหรือโทรหาแอดมินผมได้นะครับแอดมินเดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับถ้าเกิดส่วนไหนที่แอดมินเนี่ยตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะคอยเสริมให้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับเฮงๆครับโชคดีครับ